สวัสดีครับ ผมเป็นพี่น้องนะครับผมแฟนเพลงแฟนหมอลำ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน Official นะครับผม ปาดมือนี่เมื่อยคักพี่น้อง พรวนดินทุเรียนครับ เดี๋ยวมืออื่นจะเอาปุ๋ยมาใส่นะครับ หลายต้นอยู่ครับอันนี้ปลูกอ่า บ่ทันพอปีนะครับนี่ ก็มีต้นติดแน่บ่ติดแน่นะครับ นี่ครับที่ภาพพี่น้องไปเบิ่ง นะครับ อันนี้ข้างบักทั่วนี่เรือออกแล้วนะครับ เตรียมตัวไถ ไถจะลงทุเรียนอีกสามสิบต้นครับ ลงทุเรียนนะครับช่วงนี้ นี่ครับพี่น้อง อีกต้นหนึ่งครับ พรวนดินเดี๋ยวมืออื่นจะเอาปุ๋ยมาใส่นะครับ เมื่อยเติบอยู่เด้เห็นว่ากระไร เอาหามันได้กินเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่มันก็มีต้นใหญ่ให้กินอยู่ อันนี้จะมีคางหมักทั่วนะครับอยู่ในนี้แต่ว่าอัดเรือออกแล้วนะครับพอใหญ่แล้วเรือออกแล้วนะครับ นี่ครับที่ต้นหนึ่งต้นนี้ฮัก แต่ว่า แจ็คที่ใหญ่แจ็คบอกเอาให้กำลังใจต้นนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ปุ๋ยอาทิตย์ขึ้นนะครับ โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย ครับ นี่ต้นหนึ่งครับเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ เอาได้กินก็ ดีพี่น้องปลูกไปสละ คือทรงสีบัวใหญ่นี่แหละ ครับหลายต้นอยู่ ครับผม ขอบคุณทุกแรงใจครับผม อีกต้นหนึ่งครับเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยนะครับ ครับ พรวนดินหลายต้นอยู่มื้อนี้ เฮ็ดย่ามคำ กับตอนเช้าครับ พี่น้อง พรวนดินนะครับพรวนดินเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้าใส่ปุ๋ยนะครับ เอาอีกสามปีให้มันได้กินเด้อ สามสี่ปีมันได้กินเด้อส้มนี่ปิวปลูกเฉพาะปีละ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน คุณครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่ะ มังคุด มังคุดกับบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย มังคุดน้องหลาตักได้นี่ นี่ต้นหนึ่ง มีหาต้นอยู่พุ่นต้นหนึ่ง นี่หนึ่งต้นนะครับนี่หนึ่งต้นกำลังสวยนะครับนี่ หนึ่งต้นครับ โอ้หอดครับพี่น้องหอดหอดหอด สองต้น สองต้นสามต้นสี่ต้นแล้วตรงนู้นอีกต้นหนึ่ง แล้วก็มีข้าวไร่ ข้าวไร่นี่คือกุหลาบตายหมดแล้ว มันทนอันอัน ความห่อนบ่ไหวครับพี่น้องเนี่ยครับ เปื่อยหมดแล้วครับพี่น้อง วันนี้เราจะมา สั่งลากุหลาบกันนะครับนี่ตายหมดแล้ว เดี๋ยวอ่านมืออื่น เอารถมาไถนะครับ ตายเมื่อแล้วพี่น้องมันอากาศมัน ด้วยสภาพ แถวนี้มันเป็นมองปลูกกุหลาบเนาะมันมันแดดมันอันนั้น สั่งลากุหลาบด้วยกันนะจ๊ะน้องลาตากเด้อ กุหลาบตายเมื่อแล้วนะครับมันห่อนมันห่อนอากาศมันห่อน แต่คนก็สิตายแล้ว เอา เกิดอะไรขึ้นกับกุหลาบนะครับเปื่อยหมดเลยครับพี่น้อง เปื่อยมันเปื่อย เปื่อยหมดครับ โอ้ เดี๋ยวจีท้ายนี่ครับเปื่อยหมดล่ะ เปื่อยหมดแล้วครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็สิเป็นอ่า ไทยเอาสิเอาทุเรียนมาลงอีกสามสิบต้นนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะลงทุเรียนอีกสามสิบต้นนะครับ เรียงอยู่แถวนี้แหละครับสามสิบต้นนะครับ นี่ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน Official นะครับผม นี่ก็มังคุดนะครับ มังคุดเพื่อน ได้กินแน่นอนละมามามาได้กินแน่นอนนะครับ นี่ก็มังคุดต้นหนึ่งครับ โอ้ยเมื่อยแอแหล่เลยพี่น้อง เมื่อยแอแหล่เลย แม่งกินมันเดี๋ยวหาฝุ่นใส่ ทุเรียนอีกต้นหนึ่งครับทุเรียนใหญ่มันมีสองต้นครับ อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนเด้อพี่น้องนะครับ อุ้ยหอนคักหอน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 จนที่เป็นลม มองในบริปลูกหยังนะไถไว้ซื้อ ไถไว้ซื้อครับ อยู่แต่หัวแต่สวนครับพี่น้องบ่ได้ไปไสดอก เอา อย่าคอยวาสนาครับอย่าคอยอันนี้เงาะนะครับ เงาะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาปุ๋ยมาใส่เงาะนะครับ เงาะแล้วก็ลำไย มีเงาะมีลำไยอันนี้ต้นลำไยนะครับ อันนี้ลำไยครับ แล้วก็อันนี้ทุเรียนครับ ทุเรียนต้นนี้ก็ใหญ่เติบ เอา ห่อนพี่น้องห่อน นี่ยินข่าวว่าทางผุนมีอันผลผลิตเท่าซุกนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปตัด นะครับ โอ้คำเติมหาโมงกว่าแล้วพี่น้อง หิวน้ำ ในเวลาอัน ไปกินน้ำแล้วหิวน้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งทางผุนต่อครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งทางผุนต่อ นะครับ พี่น้องมาหอดบาท ปาดพี่น้อง
แล้วก็บอก
ปาดพี่น้องกล้วย กล้วยสุกกล้วยหอมท้องใหญ่ซะเหลือเกิน
แบกมากครับพ่อ
ที่แรกไปหาอยู่ต้นมัน พอใหญ่แล้วเลยเอามาก่อนครับสุกค่าเครือเลยครับพี่น้อง หอนซอดครับ อุ้ยโปวดโลกโปวดโพม่วงบักแตง หน่วยใหญ่ครับ ลูกใหญ่มากนะครับ ลูกใหญ่จริงๆครับนี่บ่แม่นเบาเหรียญครับพี่น้องนี่ หน่วยใหญ่ครับ
นี่สิบหกหน่วย
โอ้สุดยอดสุดยอด มากินน้ำกันเด้อพี่น้องซุปข้าเคลื่อนแซ่บเพื่อยังนี่ แซ่ตู้เย็น โอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง หลังจากไปคุดอัน สวนมา บัวติแนวอยู่แนวกินครับ แนมไปทางผุนกับผุนป้าทางนอกแดงอึกจึงคืง มันซอดกล้วยครับพี่น้อง เลขหลายหลายเครืออยู่ครับมันกำลังสิสุก หน่วยใหญ่ครับ
ใช่ครับ
ฮะ
เราพัดลมใส่
โอ้ดอกบัว ดอกบัวกระดอกแล้วพี่น้อง พาไปเบิ่งทางนอก อุ้ยหอนครับพี่น้องฮ้อนหอน พุ่นถ้าผีกระแดงครับ ผู้ใดอยากมากินเด้อพี่น้องนี่ บัวแต่เนื้ออยู่แนวกินครับอีสานบ้านเฮา ว่าแต่ดุว่าแต่ขยันว่าแต่มัน พุ่น มักแง่วครับสุกแล้วสุกแล้วพุ่น พี่น้องพุ่น น้ำลายแตกแล้วไผก็ได้ แบบยืนกินได้เลยนี่ ยืนกินได้เลยนี่ อืม อืม หวาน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  ไปไหน บักอามมาติ บักอามเด้ บ่ ครับพี่น้องคุณ ดกยังดก บรรยากาศยามค่ำๆยามแรงๆนะครับ ปลายางเข้ากับ โอเคเลย ปกติเห็ดออกได้อยู่นี่เห็ดละโงก แต่ว่าปีนี้คือสิบ่ออกพี่น้อง ปกติเห็ดสิออกดีได้อยู่นี่ หน่อไม้ก็ยังไม่ออกนะครับเพราะว่าฝนยังตก ตกบ่แห้งปานใด หน่อไม้ก็บ่ทันออก เมื่อคืนนี่ก็มีแต่ลม พาพี่น้องเลาะเบิ่งอัน พี่น้องเคยเห็นใบละโมงบ่ ส้มละโมงนะครับนี่ ต้นละโมงใส่ต้มอึ่งต้มกบ แสบว่าสั่น ส้มละโมง แต่ว่าตัวนี้ขอแนะนำเลยนะครับหวาน ตัวนี้หวานนะครับ แต่ว่ามันบดก ตัวนี้หวานนะครับหวานหวานมันสีหน่อยมันเลยหวาน อืม หวานจริงๆ อืม หวานหวาน นี่ครับบรรยากาศอยู่บ้านนะครับ อากาศดีนะครับ อากาศดีขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม นี่ปลาม่านเพื่อนครับ พี่น้อง ฟังนี่สิเป็นของเพื่อนนะครับ ฟังถนนนี่สิเป็นของเพื่อนนะครับ อากาศดีนะครับ โอ้ยขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขึ้นมาใหม่ป่ะนะ โอ้หน่อใหม่เก่าตัวนะ นี่ต้นนี้แห้งหวานนี่ ต้นนี้ยิ่งหวานนะครับ เอา อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนนะครับ ปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับผม ขอตัวอ่าพี่น้อง ไปหาอันกับเขาวแรงระบาดนี่ เข้าไปในหมู่บ้านไปหาอัน กับเขาวนะครับผม มาให้พ่อใหญ่ เพราะว่าเขาจะมีร้านขายกับเขาวอยู่ในหมู่บ้านนะครับ เราก็ต้องไปเลือกเอา อย่างสองอย่างนะครับ กินแล้วก็นอน มื้อตื่นเช้าก็เข้าสวน ไปใส่ปุ๋ยนะครับ แต่เช้านะครับพรุ่งนี้ไปใส่ปุ๋ยแต่เช้า ครับเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดตรงนี้ ให้มันแดดๆก่อนนะครับ จะทำความสะอาดตรงนี้ สิตัดต้นนี้ออกแล้วก็สิเอาดินมาถมอีกนะครับ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน ปลอดภัยจากโรคโควิด ฮักแพงกันไว้นะครับผม รัก สุขภาพให้ดีที่สุดนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับผม